สวัสดีทุกท่าน พบกับ BLS Top Fund พร้อมมาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ จะมีกองทุนไหนเด่น กองทุนไหนแนะนำ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่น หุ้นญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง หลังการเร่งฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ยอดผู้รับวัคซีนครบเกินกว่า 50% ของประชากรแล้ว แม้ว่าการรับวัคซีนจะล่าช้ากว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆ แต่มีอัตราการเร่งที่เร็ว และคาดว่าจะได้รับครบทั้งประเทศภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่งผลให้คะแนนนิยมของนายทาโร่โคโนะ รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบด้านการฉีดวัคซีน กลายเป็นผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP และนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นคนต่อไป หุ้นญี่ปุ่นคาดมีแรงส่งต่อเนื่องจากมาตรการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ ณ มูลค่าปัจจุบันเรามองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นราคายังไม่สูงมาก มีความน่าสนใจและเติบโตได้ดี เราขอแนะนำกองทุน Japan Small Cap Equity ลงทุนในหุ้นขนาดเล็กคุณภาพดีที่อาจถูกมองข้าม กระจายการลงทุนหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งหุ้นเล็กจะฟื้นตัวได้ดีในช่วง Early Recovery ถัดไปกันที่ประเทศสหรัฐหลังสัปดาห์ที่แล้วนายโจไบเดนได้ต่อสายหาสีจิ้นผิง เรื่องการประนีประนอมการค้าระหว่างประเทศ มองว่าเป็นปัจจัยบวกต่อตลาด ส่วนรายงานดัชนีราคาผู้ผลิตที่สูงกว่าคาด อาจส่งผลต่อการปรับลดวงเงิน QE และการขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วขึ้น จับตาผลการประชุมเฟดในวันที่ 21-22 กันยายนนี้ ซึ่งประธานเฟดสาขาต่างๆ มีทิศทางเดียวกันคือลดวงเงิน QE หลังเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัว การฉีดวัคซีนที่เร่งตัวและเข้มงวดขึ้นตามคำสั่งของนายโจไบเดน ช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวบริษัทหุ้น Apple ถูกศาลตัดสินไม่ให้ผู้พัฒนาแอปรับชำระเงินผ่าน App Store บนแพลตฟอร์ม iOS ได้แต่เพียงผู้เดียว ทำให้ผู้ใช้บริการสามารถจ่ายเงินแก่ผู้พัฒนาแอปโดยตรง ส่งผลให้ราคาหุ้น Apple ร่วงลงมาในสัปดาห์ที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์ประเมินว่าอาจจะกระทบกับกำไรของบริษัทประมาณ 2% ส่วนกองทุนแนะนำนั้น ทางเราขอแนะนำกองทุนเปิด Aberdeen Standard American Growth Smaller Company Fund ลงทุนในหุ้นขนาดเล็กและกลาง ส่วนหุ้นขนาดใหญ่นั้น เราขอแนะนำกองทุนเปิด Bualuang US Alpha มองว่าเป็น2กองที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ น่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตได้ ถัดไปเราไปดูกันที่กองทุนกลุ่ม Global Technology จากข่าวหุ้นบริษัท Apple เรามองว่าส่งผลกระทบระยะสั้น แต่ในระยะกลางและยาวช่วง Mid Cycle หุ้นเทคโนโลยีคุณภาพสูงยังคงเติบโตได้ต่อเนื่อง กองทุนแนะนำเราขอแนะนำกองทุน B Innotech กองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และเทคโนโลยี ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีคุณภาพดีทั้งแอปพลิเคชัน ให้บริการออนไลน์ เซมิคอนดักเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากทั่วโลก ถัดไปเราไปดูกันที่กองทุนหุ้น Sustainable กองทุนกลุ่มหุ้นยั่งยืน เราขอแนะนำกองทุน K-Change ชนิดสะสมมูลค่า ลงทุนผ่านกองต้นทางคือ Baillie Gifford Positive Change Fund เน้นหุ้นเติบโตและอยู่ในธีมรักโลก ลงทุนในบริษัทที่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม สังคม การศึกษา สาธารณูปโภค และธุรกิจฐานราก กองทุนผลงานติด top quartile สม่ำเสมอ เรามองว่า mRNA นั้นยังคงปรับตัวดีเป็นสัปดาห์ที่ 2 โดยประธานาธิบดีโจไบเดนเร่งให้ชาวอเมริกันฉีดวัคซีนให้ครบ และเพิ่มเข็ม 3 เป็น booster จากก่อนหน้าไฟเซอร์ได้รับอนุมัติเรียบร้อย ส่วน mRNA เตรียม booster แบบ 2 in 1 ทั้งโควิดและไวรัสตามฤดูกาลในเข็มเดียว เราแนะนำกอง K-Change A ที่ลงทุนครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งธีม Sustainable นั้นยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของหลายประเทศที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น กลับมาดูในส่วนของบ้านเรา กองทุนหุ้นไทย หุ้นไทยยังทรงตัวยังไม่ได้มีปัจจัยกดดันหรือปัจจัยบวกในระยะสั้น โดยหุ้นกลุ่ม laggard เช่นสินค้าส่งออกเริ่มเข้ามาหมุนเวียนในตลาดมากขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเริ่มลดลง สร้างความหวังให้กลับมาเปิดเมืองเต็มรูปแบบ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การลงทุนจากต่างชาติ รวมถึงธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จะได้กลับมาครึกครื้นอีกครั้ง จับตาข่าวการเมืองว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ เราขอแนะนำกองทุนเปิด Asset Plus Small and Mid Cap Equity ลงทุนในหุ้นขนาดเล็กและกลาง จากบริษัทที่คัดสรรแล้วว่า มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ขยับมากันที่ประเทศเวียดนาม เวียดนามเตรียมเปิดประเทศในเดือนตุลาคม หลังจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ลดลง และจำนวนการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้น เป็นปัจจัยบวกหนุนการฟื้นตัวของตลาด เนื่องจากหลาย ๆ อุตสาหกรรมและบริษัทต่าง ๆ ได้ชะงักไปช่วงก่อนหน้า และได้รับผลกระทบจากการปิดเมือง นักลงทุนคาด fund flow น่าจะไหลเข้าประเทศมากขึ้น เป็นผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ เราขอแนะนำกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity มีการบริหารแบบ Active ปรับพอร์ตได้รวดเร็วและสร้างผลตอบแทนได้ดีที่สุดในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ไปต่อกันที่ประเทศสุดท้ายได้แก่ประเทศจีน สัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นจีนขยับขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ยังคงต้องติดตามมาตรการคุมเข้มจากทางการจีน ทางการจีนต้องการแยกธุรกิจการให้บริการ Ant Group ในส่วน Payment และให้สินเชื่อออกจากกัน โดยให้ธุรกิจสินเชื่อของ Ant อาจมีภาครัฐเข้ามาถือหุ้นบางส่วน เรามองว่าภาคธุรกิจปรับตัวกับมาตรการควบคุมของรัฐได้ และจะสามารถปรับตัวและดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เรายังแนะนำให้ถือต่อในกองของ B จีน กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นจีน เพราะลงทุนในหุ้นจีนทั้ง A share และ All share เน้นลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพและโอกาสเติบโตสูง ในราคาที่สมเหตุสมผล เหมาะกับการลงทุนในระยะยาว สุดท้ายนี้ขอฝากกองทุน IPO น้องใหม่ 2 กอง ได้แก่กองทุน Aberdeen GDD หรือกองทุนเปิด Aberdeen Standard Global Dynamic Dividend Fund ลงทุนในหุ้นคุณภาพ เน้นการเติบโตสูง แถมยังได้ปันผลอีกด้วย เสนอขาย IPO วันที่ 13-23 กันยายนนี้ และอีกกองได้แก่ KT Eurotech กองทุนเปิด KTAM European Technology Equity Fund เน้นลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจหรือจดทะเบียนอยู่ในยุโรป และทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเป็นหลัก เสนอ IPO วันที่ 15-21 กันยายนนี้ จบลงไปแล้วสำหรับกองทุนแนะนำจาก BLS Top Fund ในวันนี้ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวและกองทุนไหนมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ